อ่าอันนี้ก็คล้ายคลึงกับหัวข้อ ของคืนนี้นะครับ บอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะต้องการละอวิชชาแต่งานที่ทำอยู่นะงานที่เลี้ยงตัวแบบฆราวาสคนหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสนะว่าเป็นทางมาแห่งธุลีนะครับ บอกว่างานที่ทำอยู่เนี่ยมันสร้างโมหะให้ผู้คนนะแล้วก็สร้างอัตตามากๆอ๋ออันนี้อาจจะสร้างโมหะให้ตัวเองนะครับสร้างอัตตาให้ตัวเองตรงข้ามกับเส้นทางที่เราอยากปฏิบัติเลยไม่รู้จะทำยังไงดี อันนี้มีวิธีง่ายๆนะครับ คือเราแยกแยะเราตกลงกับตัวเองให้ได้นะว่างานที่ทำ เราทำเพื่อที่จะหาอยู่หากินเพื่อที่จะเลี้ยงชีพ กายมนุษย์เนี่ยไม่เลี้ยงชีพไม่ได้นะ ถ้าเป็นฆราวาสต้องเลี้ยงชีพด้วยการทำมาหากินถ้าเป็นพระต้องเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งนะคือ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเลี้ยงชีพด้วยการออกบิณฑบาตนะครับ มันต้องเลี้ยงชีพมันต้องเอาอะไรใส่ท้อง เนี่ยตรงนี้ตกลงกับตัวเองให้ได้ก่อน นี่เรา เลี้ยงชีพโดยการเป็นฆราวาสแล้วก็เป็นฆราวาสที่อยากปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ยมันขัดแย้งกันไหมมันก็ขัดแย้งกันส่วนหนึ่งนะอย่างเวลาเจอปัญหาแบบนี้แหละ ไอ้ตรงที่ว่าเฮ้ยเส้นทางทำมาหากินเนี่ยบางทีมันต้อง เอ่อไป สร้างกิเลสให้คนหรือว่าสร้างกิเลสให้ตัวเอง แต่มัน เหมือนจะสวนทางกัน กับ เส้นทางทางจิตวิญญาณที่เราต้องการ เส้นทางทางจิตวิญญาณของเราคือ ทิ้งอัตตาไม่ใช่เพิ่มอัตตา ทิ้งต้นเหตุของทุกข์ไม่ใช่ไปเพิ่มต้นเหตุของทุกข์ให้มันมากขึ้น นะ นี่พอ เรามองว่าโอเค มันมีความขัดแย้งอยู่ตรงนี้ เราจะตกลงกับตัวเองไงให้มัน มีความสมานฉันท์ราบรื่นมากขึ้นนะ ระหว่าง อา อาชีพการงานกับจิตวิญญาณที่มัน เป็นเป็นสุดยอดปรารถนาของเรานะก็บอกกับตัวเองว่าณเวลาที่เราทำงาน ตกลงกับตัวเองอย่างนี้นะว่าเราทำเพื่อ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ไอ้ position ไอ้ตำแหน่งหน้าที่หรือว่าไอ้ อะไรที่มันจะต้องเป็นหน้ากากกิเลสเนี่ยนะไอ้ตรงนั้นเนี่ย เราอาจจะอินกับมันก็ได้อาจจะมีมันเพื่อที่จะ ใช้มันทำมาหากินแต่เราจะ รู้ ว่ามันเกิดขึ้นแค่ไหน มากหรือน้อย นะอย่างบางคนเนี่ยบอกว่า ถ้าไม่มีกิเลสไม่มีโมหะ มันอินกับงานไม่ได้มันเป็นสมาธิกับงานไม่ได้ เราก็รู้ไปตรงนั้นน่ะว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังถูกครอบ ถูกครอบด้วยกิเลสเต็มเหนียวเลยนะไอ้เหมือนกับจิตของเราเนี่ยจมน้ำมิดหัวเลย คือให้มีสติรู้ไม่ต้องไปพยายามหลอกตัวเองว่าตอนนี้เราไม่มีกิเลสนะ ให้รู้ไป ว่าณขณะนี้จิตมีกิเลสข้อไหนอยู่เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาในจิตตานุปัสสนาว่าเนี่ย จิตมีราคะให้รู้ว่าจิตมีราคะ ขณะนี้ราคะมีอยู่ในจิตให้รู้ยอมรับไปตามจริง แล้วเมื่อ ราคะมันหายไปจากจิตด้วยสติตรงนั้นเนี่ยที่มันรู้เนี่ยหรือถึงเวลาที่มันจะหายไปก็ให้รู้นะเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าเราได้ส่วนในการปฏิบัติแล้ว ได้ส่วนที่จะตีกรอบไม่ให้จิตเนี่ยมันเตลิดนะ ลงลึกไปในเส้นทางของกิเลส แบบ ปักหลักเหนียวแน่น คือมันจะค่อยๆถอนขึ้นมาทุกครั้งที่คุณเห็นความไม่เที่ยงของกิเลส นะเห็นไหมคือเราใช้กิเลส มาเป็นเครื่องเจริญสติได้พระพุทธเจ้าสอนเองนะอันนี้ในจิตตานุปัสสนานะ คือคือจริงๆพระที่พระพุทธเจ้าสอนท่านสอนขั้น advance นะไอ้ที่เห็นกิเลสในจิตเนี่ยคือไม่ใช่แบบนี้หรอกแต่ว่าเราสามารถอ้างอิงได้นะว่าถ้า เรามีสติ มากพอที่จะเห็นว่ากำลังเกิดกิเลสชนิดใด อยู่ในจิตของเราได้นั่นแสดงว่า นะเราสามารถที่จะเห็นความไม่เที่ยงของกิเลสชนิดนั้นได้เหมือนกัน และถ้าเราเห็นกิเลสมันแสดงความไม่เที่ยงมันมาอยู่ในจิตแล้วออกไปจากจิต จิตเดี๋ยวมีกิเลสเดี๋ยวไม่มีกิเลส ไม่ได้มีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยคงที่ แค่นั้น เราก็ ขยับก้าวหน้าทางธรรมได้บ้างแล้วชัวร์ๆนะมัน เอ่อไม่ใช่ว่า มีกิเลสแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ